สวัสดีค่ะ ดีพีประดับยนต์ค่ะ วันนี้เอาจอ Android เทียบรุ่นมาฝากกันนะคะ ชกกันข้ามรุ่นเลย เอาไม่ใช่นะคะ เอามาให้ดูกันนะคะสำหรับการใช้งานความแตกต่างระหว่างแรมสอง รอมสิบหกนะคะ แล้วก็แรมหนึ่ง รอมสิบหก ว่าเขาจะเร็วลื่นต่างกันแค่ไหนนะคะสำหรับการทัชหน้าจอเนี่ยแม่ค้าว่าเท่ากันนะคะ ไม่หนีกันมากนะคะ พอๆกัน ก่อนอื่นก่อนใดเราไปดูสเปคของเครื่องก่อนนะคะ เราไปดูเจ้าสเปคของเครื่องก่อน เกี่ยวกับอุปกรณ์นะคะแรมหนึ่งบอกว่าฉันเป็นแรมหนึ่งนะ ฉัน quad core ที สาม นะ ฉันรอมสิบหกนะ และฉันมาด้วยเวอร์ชัน สิบจุดศูนย์ นะคะแรมสองก็บอกว่าฉันก็มาด้วยเวอร์ชัน สิบจุดศูนย์ เหมือนกันนะอ่ะ เราจะต้องมี นะคะกรรมการในการตัดสินนะคะ หรือนะคะตัวเปรียบเทียบสักนิดนึง แตะชึบ เห็นไหมคะ ในส่วนของ ในส่วนของแรมสองมันก็จะเปิดได้เร็วกว่านะคะ เพราะแรมมันเยอะกว่านะคะมาเลย สี่ core นะคะ สี่ core Cortex เอ เจ็ด เหมือนกัน แต่เจ้าตัวแรมสองบอกว่าฉัน Cortex ที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดหนึ่งสอง จิกะเฮิรตซ์นะคะ เจ้าตัวนี้บอกว่าฉัน หนึ่งจุดสองศูนย์ จิกะเฮิรตซ์ เออดูเหมือนจะแรงกว่า แต่ทำไมช้ากว่าเนาะอ่ะมันก็ต้องสัมพันธ์กันนะคะ ทีนี้นะคะ จะบอกเลย ฉันเป็นโมเดล แปดสองสองเจ็ด แอล นะนะคะ ตัวนี้บอกเป็น quad core ที สาม นะ ความละเอียดของหน้าจอเห็นไหมคะ เจ้าตัวนี้ size screen หกจุดเก้าเจ็ด เจ้าตัวนี้บอก เจ็ดจุดสี่สอง นะคะ สกรีนเห็นไหมคะ ไซส์มันต่างกัน ความละเอียดก็ต่างกันนะคะ หนึ่งศูนย์สองสี่ แปดร้อย นะคะ ความละเอียดที่แตกต่างกันขนาดหน้าจอที่ต่างกันบางทีมันไปชดเชยกันได้นะคะ แรมหนึ่งแรมสองนะคะ แรมสิบหกนะคะ ส่วนเจ้าตัวอ่ะโฆษณา เอาโฆษณาออกก่อน แม่ค้าพูดเร็วไปไหม อ่ะ ส่วน Android version เจ้าตัวแรมหนึ่ง ซี พี ยู Z บอกว่าฉันเป็น สิบจุดศูนย์ นะ ส่วนแรมสองบอกว่าฉันคือ แปดจุดหนึ่งจุดศูนย์ นะ แป๊วนะคะ อ่ะ ไม่ใช่สาระสำคัญนะคะ ไม่ใช่สาระสำคัญในการใช้งานเลยนะคะสำหรับตัวของเวอร์ชันนะคะ ใช่ มันบอกว่ามันมาใหม่แหละ แต่นะคะ ช่วงนี้ไม่มีใครค้างสต็อกแม่ค้าบอกเลยนะคะ มีแต่ตามหาของกันทั้งนั้นนะคะ เรามาดูในส่วนของ หนังกันบ้างนะคะ ชึบ นะคะ ในส่วนของแอปดูหนังบ้าง นะคะ เราก็จะเห็นแหละว่าแรมสองเขาก็มาก่อนนะคะ มาก่อนฟลุปมาเลยนะคะ แรมหนึ่งก็จะช้ากว่านะคะ ก็ตามตูดกันมานะคะ เห็นไหมคะ ตัวนี้ภาพจะคม ตัวนี้ภาพสบายตา ทีนี้ ปิ้งมาช่องของทีวี ช่องไหนดี ช่องสาม แต่โดนไหมเนี่ยโดนเหมือนกันนะคะรอเขาสักครู่ เขาจะช้ากว่านะคะ แต่ช้ากว่าแล้วไหมคะเอามาเปรียบเทียบให้ดูแบบนี้นะคะยอมรับได้ไหม
ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ที่หน้าทำเนียบรัฐบาลนะครับคุณลุงประเสริฐอาดำอายุ หกสิบเอ็ด ใช้อาวุธมีดจี้คอตัวเองนะครับเพราะว่าเป็นหนี้เป็นสินหลังจากที่เขากู้หนี้มาประมาณสัก
เห็นไหมคะภาพที่ได้ จะต่างกันนะ อ่ะ พอนะคะสำหรับภาพของทีวีเราก็ได้เห็นแล้วอันนี้จะออกคมเข้มหน่อยอันนี้จะออกนวลๆหน่อยนะคะ มาถึง การ YouTube บ้างนะคะมาถึงการฟังเสียงดูบ้าง นะคะแม่ค้าก็จะเปิดเพลงเดียวขอเปิดอันนี้ก่อนนะอันนี้หยุดก่อนนะ
นิมนต์เรียนชนะจนขึ้นคอสวมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา
ทีนี้ เดี๋ยวเราจะไปที่ การตั้งค่าเสียง
ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมต และ ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ
เห็นไหมคะเขาก็จะมี
ให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อ รวย
นี่คืออีคิว
ฝากใจโซโซ
นะคะ
ให้วัดตะโก
นี่คืออีคิวของตัวของแรมสอง
แผ่บุญนั้น นาน สิ่งที่เคยติดแค่คิดให้ผ่าน
เรามาลองฟังเสียงของแรมหนึ่งดูบ้างนะคะและไปดู อี คิว ของเขาด้วยนะคะ ความต่างมันก็จะนิดๆหน่อยๆนะคะ
ให้วัดตะโก แผ่บุญบันดาลสิ่งที่เคยติดแค่คิดให้ผ่าน ทุกฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวยฐานะที่ยังลมป่วยพ่อรวยโปรดช่วย ชี้ทาง
เล่นต่างกัน
ขอเสียงคนยังไม่เหนื่อยหน่อยจ้า สุดจะ ให้ช่วย บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวยฐานะที่ยังล้มป่วยพ่อรวยโปรดช่วย ชี้ทาง ที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับ
นะคะสำหรับเสียงนะคะการปรับเสียง ตัวนี้จะออกสายบางหน่อยนะคะตัวนี้ก็จะออกเสียงกลางเยอะหน่อยสำหรับการปิดจอนะคะทั้งคู่นะคะสามารถปิดจอได้เหมือนกันหมดนะคะตัวนี้ก็จะเป็น อย่างนี้กดค้างแล้วก็ปิดนะคะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแบบ ปิดจอ นะคะแต่ก็ยังเล่นอยู่นะคะเปิดจอนะคะลักษณะปิดเปิดก็ไม่ต่างกันมากนะคะ ตัวนี้มันสามารถเล่นได้จนถึงสามจอเลยเพราะมีจอพื้นหลังให้เล่นด้วยนะคะตัวนี้สามารถแยกได้สองจอ นะคะ
ทางปลุกระดมปลูกปั่นให้มันเกิดการชุมนุมมัน
ตาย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 เปิดผิด <laughs> เนี่ยนะคะมันก็จะได้ถึงสามหน้าอันนี้เขาก็จะได้แค่สองหน้านะคะประมาณนี้ส่วนการใช้งานของ จี พี เอส นำทางนะคะ แรมหนึ่ง แรมหนึ่งและแรมสองนะคะแรมสองเขาก็จะกินขาดในเรื่องของการเปิดแอปมาในการประมวลผลนะคะแรมหนึ่งก็จะเป็นลักษณะของการใช้งานทั่วไปแต่ภาพสวยเสียงดีใช้ได้เลยนะคะสำหรับแรมหนึ่งอ่ะพี่ๆชอบเครื่องไหนนะคะแอปการใช้งานไหมคะมีให้เหมือนกันหมดนะคะไม่ว่าจะดูหนังดูบอลฟังเพลงนะคะ YouTube ไม่มีโฆษณาไซจิกตัวนำทางแบบออฟไลน์ที่สามารถตรวจจับกล้องจับความเร็วได้นะคะแม่ค้ามีให้เหมือนกันหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นแรมสองหรือแรมหนึ่งนะคะท่านใดสนใจนะคะสอบถามแม่ค้าได้นะคะ ราคานะคะสอบถามทาง ไลน์ดีกว่านะคะ ไลน์แอดเพราะว่ามันขึ้นขึ้นลงลงนะคะช่วงนี้ก็มาตามต้นทุนนะคะท่านใดที่ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะเดี๋ยวเอามาเปรียบเทียบให้ดูกันนะคะเดี๋ยวคราวหน้าจะจับเก้านิ้วมารีวิวให้ดูบ้างนะคะ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ